สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวนี่ครับ เป็นสมุดเกี่ยวกับมาเวลครับ เดี๋ยวผมจะเปิดข้างในให้ดูนะครับ
โอ้
เกี่ยวกับมาเวล
ซื้อที่ไหนครับ
ถือที่ซีคอนครับ ราคา สองร้อยยี่สิบ บาท
สองร้อยหกสิบหรือเปล่า
โอ้สองร้อยหกสิบบาท
Stan Lee คือใครครับ
Stan Lee คือคนเขียนหนังสือนี่นะครับ
มีตัวอะไรบ้างครับจักรวรรดิมาเวลเอ้ยอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เอ้ยไม่ อะไรเหรอครับ
Universe มันมีตัวไหนบ้างไหนยกตัวอย่างสิ
Universe มันมีหลายตัวครับ ผมนับไม่ได้เลยครับผม
เอาตัวที่ชอบที่สุดคือตัวไหนที่หนูชอบที่สุด
ไม่รู้ครับ ผมยังคิดไม่ได้เลยครับ
เดดพูลอยู่นี่หรือเปล่า
เดดพูลไม่อยู่ครับ เดดพูลไม่อยู่ในนี้ครับ
อันเดดพูลอยู่ที่ไหนอะครับ
ไม่รู้อะแต่ไม่อยู่ในหนังสือนี้แต่มันมี X-Men
ไม่หมายถึงอยู่ในมาเวลหรือเปล่า
เดดพูลอยู่ในมาเวลครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ในหนังสือนี้เนี่ยเปล่าครับ
The Flash อะ
The Flash ค่าย ดี ซี ครับไม่ใช่ค่ายมาเวล
เอาคนละค่ายเหรอ เอาค่ายมาเวลหรือชอบตัวไหนมากที่สุดครับ
เดดพูลครับ
เพราะว่าทำไมครับ
มันดูเกลียนดีครับ
เกรียนเหมือนใครครับ
ไม่รู้ครับ
<laughs> แล้ว ดี ซี ดี ซี ชอบตัวไหนสุดครับ
ดี ซีไม่รู้ครับ ดี ซีน่าจะชอบชัดแซมแบบ
ไม่รู้จัก คือตัวไหน
มามา